วันนี้ลูกค้าส่งโคม ดีแม็ก นะครับ มาให้คู่หนึ่งเคยติดตั้งลูกแก้ว Bi-Led ของรถ อี ซู ปี ยี่สิบสาม มาแล้วนะครับ เป็นลูกแก้ว Bi-Led ตัวท็อปของ อี ซู เอ่อไฟนะดีนะครับ แต่ว่าคนติดตั้งก็ ติดตั้งไม่ ไม่เป็นว่าง่ายตรงนี้แตกไหม โคมนะครับ เปิดแล้วปิดไม่สนิทใช้เป็นซิลิโคนเละเลย มีทางน้ำเข้าอย่างหลากหลาย ดูครับ ตรงนี้ก็แตกน่าจะงัดแตกนะ มีทางน้ำเข้าเหมือนเดิม นะครับ ทำอย่างเงี้ยมันใส่ไปมันโคมมันจะไม่ค่อยดีนะ ข้างหลังดูภายใน มีสายรัดรัดกล่อง ยึดโอ้โหลูกแก้วมาคว้านเบิกหมดเลย เนี่ยครับ ลูกค้าใส่มาแล้วไม่จบ สว่างไม่พอ ดูด้านล่าง ดูน็อตยึดโคมมาให้ลูกค้านะเห็นไหมใส่ยังไม่สุดเลยน็อต ทำไฟหน้ามาไม่เคยเจอหยาบขนาดนี้เลยนะที่ <laughs> เขาทำทำกันนะอันนี้ถือว่าขั้นรุนแรง ดูครับห่างเป็นนิ้วอ่ะ ดูดิร่องอ่ะ ปกติฝั่งนี้ก็ตรงเนี้ยต้องชิดกันนะ อันนี้มันแบะออกมาเลยเหมือนเป็นแผลเวอะอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูความสว่างนะครับ ลูกแก้วที่ชอบไปหาซื้อมาใส่กันเนี่ย เป็นลูกแก้ว Bi-Led โรงงานอะไปเปิดไฟให้หน่อย เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวแรปเตอร์ผมนะครับ อ่ะ เอาส่องขึ้นข้างบนให้หน่อย อ่ะ อันนี้ผมส่องให้แล้วนะครับ อันนี้คือความสว่างเดิมของลูกแก้ว ตัวท็อปของรถทั่วไปนะครับ ทีเนี้ยผมจะให้เทียบกับ Bi-Led ของทางร้านนะครับ เป็น Bi-Led ที่ แต่งอยู่ปัจจุบันนะเนี่ยเห็นไหม ความเข้มแสง เทียบข้างบนเพดานเนี่ย เอาขึ้นอีก เอาลงไปหน่อย อย่าให้มันทับกันอ่ะ อ่ะ เห็นไหมครับว่าจุดกระจายแสงกับความกว้างของแสงนั้นเข้มแตกต่างกันชัดเจนนะครับ เนี่ย เห็นไหมผมทับปุ๊บคือหายเลย มาตรงนี้เห็นไหม ชัดเจนความเข้ม ความกว้างความเข้มต่างกันชัดเจนนะครับ โอเคเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ลูกค้า ทำแล้วเป็น Bi-Led แล้วแต่ต้องมาแก้ Bi-Led ใหม่ เพราะว่ามันสว่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ แล้วยิ่งเจองานติดตั้งมาแบบนี้บอกเลยว่า เสียของนะ โอเค เดี๋ยวลูกค้าตัดสินใจยังไงว่าตกลงจะให้เราทำไหมหรือจะทิ้งดี ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ฝากติดตามกันต่อด้วย อันนี้ก็แก้ไขใหม่เรียบร้อยครับ เอาลูกแก้วเดิมที่เคยติดมาออก แถมไฟหรี่ไฟวงแหวนให้ด้วย สองข้างเลย เปิดไฟหรี่หน่อย นี่ไฟหรี่วงแหวนแถมให้ ไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ สองข้างเลย ไฟสูง ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำ ไฟหรี่ นี่ครับ แก้วอยู่ตรงเป๊ะ มาตรฐานนะ เอ่อ นี่สวยงาม ลูกยางด้านหลังก็ทำใหม่เรียบร้อยนะ ไม่ได้ใช้กาวสติ๊กเกอร์แปะ เป็นลูกยางกันฝุ่นของมันเลยนะครับ โอเค ส่งงานได้ ไฟหน้าหน่อย เปิดไฟหน้าหน่อย นี่ ไฟสูง ไฟต่ำ โอเค ใครสนใจไฟหน้าดีๆวันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่นี่เลยนะครับ บาสไฟซิ่ง สวัสดีครับ